นี่ทุกคน ข้าว สบายดีทุกคน วันนี้กลับมาเจอกับบ่าวภูไทคือเก่าเช่นเคย วันนี้คือเก่า เข้าป่าหาอยู่หากิน เช่นเคย วันนี้ฝนตกวันนี้ โอ้แข่งฝนเลยมันนี้ ออกมาแต่เหินคือว่าแจ้งไปจังป้างอยู่ ฝนมาพัดป่าฝนฝนตก เอ้า ฝนตกกะ สู้ หาอยู่หากิน ก็เถิดได้หมายเด้ ไปลุย ป่าบ่าวไทยเยอรมันคือแต่ละมือบอกอะ ติดตามรับชมเหมือนกันมื้อนี้ นี่ทุกคน ข้าว นอเป็นไป ผมก่อน แน่นอนหนึ่ง ก่อนนี่ ฝนก็ตกละพี่น้องเอ้ย โอ้ เช้านี่คือว่าแจ้งๆอยู่ พอมาวัดป่าฝนตก ไป เธอได้มาละ หาต่ออีก นี่นี่ สองหน่อละ กินหน่อหนึ่งหน่อน้อยจะดิ น่าเก่า สามหน่อ หน่อตัวนี้ไม่เอาตัวนี้ พระมาเติบหน่อตัวนี้ ทำก็ ไปเอาหน่ออยู่กวงวะดิ หน่ออยู่ไหนวะดิ ซีโน่ก่อนนี่ โอ้เพื่อยาวได้ เอาหญ้าก่อน น้ำ น้ำมันลาย การดินมันเหนียวเนี่ยเบิ่งนี่ <laughs> มุมหมดเลยดิ โอ้ หนาวไปเนี่ย ไป หาไปต่ออีก <laughs> หนาวทุกคนเลย ฝนก็ จากนี้เลย ตกมาพอเฮอ เปะ แล้วก็เศร้าฝนกะ ท้องฟ้าจึงป่างแล้วบัดนี้ โอ้ฝน โยพอพอดีเฮาหนาวละ <laughs> ไปหาหน่อไม้ต่ออีกบัดนี้ อยู่เลิกพุด น้อยใหญ่ อีกน้อยถึงบ่ โอ้นอนใหญ่เด้อ โอ้เสียดายมันมันขึ้นมาชูงเลย นี่ทุกคน นี่ตรงนี้ นี่ นี่ เอามาเผา สุปโอ้แซ่บขนาดนี้ นี่ทุกคน เอาหนึ่ง นอพอดีกินเลย ขุดมันก่อน อย่ามันได้อีก อย่ามันซ่อนกัน มันเคยซ่อนได้ไม่ออกเลย มีชิบุเมะแล้ว ทม ฝนยังตกเออทุกคนเลย หนาวแล้วเบาใส่นี่ เป๊ะเบิด อ่ะ พอแล้วทุกคนเด้อเมื่อแล้วไปนี่ ฝนก็ตกแล้วตกว่า ตกวู้ แล้วหอนหยามมาเนาะมิติแล้ว นี่ผลงานทำมานี่กัน ได้พอพอได้กินอยู่ นี่ พอได้กินอยู่ได้ มาหาข้าวเดียวนึง พอแล้วใช่ไหมกัน พอได้ต้มได้แกงแหละ นี่เบาไพรสิ หาเอามือหม้อมานี่ไปสิเผาเผากับสิหม้อ หม้อแซ่บเหมาะเจอเหมาะเจอ น้ำจะหนางเขาเบอร์โอ้สุดยอด อ่ะมื้อนี้บ่าวไทยสิกลับแล้วมื้อนี้ ก็พอได้กินอยู่หน่อไม้มื้อนี้ก็ พอได้ ต้มได้แกงพอได้ แล้วแรงแล้วง่ายอยู่ได้ มื้อนี้บ่าวไทยมาผู้เดียวมื้อนี้นะ สาวไทยเพิ่นไม่ได้มานำเพิ่นขาของขาเวเพิ่นก็จะมานำอยู่เพิ่นว่าเพิ่นโม่นหาหน่อไม้ โม่นได้เห็นหน่อขาวนี่โอ้สับเอาสับเอา สาวไทยเพิ่นหาหน่อไม้เก่งเลย <laughs> เอ้าอันนี้ก็บ่าวไทยสิกลับละอันเพิ่นเขามาเบิ่งก็ขอขโมยกับเจออะไรขอฝากท่านผู้ชม กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อเผื่อบ่าวภูไทมี กำลังใจคลิปต่อไปอีก เอาเจอกันคลิปหน้ามาบ่าวภูไทสิพาสิพาไปทางเลยกะ ติดตามรับชม บายสบายดี